สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ Kwangtung Story อีกแล้วนะคะ วันนี้กวางก็จะมารีวิวสบู่เบนเนทสองสูตรนี้เลยค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าสองสูตรนี้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยขาวขึ้น แต่ว่า แบบไหนมันจะขาวมากกว่ากันเนาะซึ่งกวางก็จะมาลองใช้แบบว่าใช้โดยที่ไม่ต้องผสมอะไรใด ๆ เลยเนาะคือตอนนี้เห็นใน TikTok เขาไปผสมกับน้ำเกลือ ไปผสมกับอ่าพวกสบู่ขมิ้น oil บ้างหรือไม่ก็หัวเชื้อเร่งขาวบ้างเนาะแต่ว่ากวางก็อยากรู้ว่าสองตัวเนี้ยถ้าเราใช้แบบเดี่ยวๆเลยเนี่ยคือสูตรไหนคือจะขาวมากกว่ากัน กวางก็เลยจะมาใช้สองสูตรนี้นะคะของสบู่เบนเนทเนาะสำหรับสูตรสีส้มนะคะก็จะเป็นวิตามิน C and E Soap นะคะเบนเนท Natural Extra นะคะช่วยบำรุงผิวให้ดูเนียนใสภาพผิวดูดียิ่งขึ้นเนาะซึ่งตัวสีส้มเนี้ยนะคะ กวางเคยใช้มาแล้วสักพักหนึ่งตอนช่วงอ่ะสมัยเป็นนักศึกษาเนาะก็คือยอมรับเลยว่าตัวเนี้ยช่วยทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นจริงๆ แล้วก็พวกสิวรอยสิว ไม่ว่าจะบนหน้าหรือไม่ก็ตามร่างกายหรือที่หลังเนี่ยนะคะ ก็คือหายเกลี้ยงเลย ซึ่งตอนนั้นน่ะกวางก็เป็นสิวที่หน้าแล้วก็เป็นสิวที่หลังใช่ไหมทุกคนสมัยเป็นนักศึกษา กวางก็ใช้สบู่เบนเนทสีส้มตัวนี้นะคะ ก็ปรากฏว่าประมาณอ่าหนึ่งถึงสองอาทิตย์น่ะเออประมาณสองอาทิตย์น่ะที่ใช้ไปก็มีเพื่อนทักว่าไปทำอะไรมาทำไมตอนเนี้ย หน้าดูขาวขึ้น เออเราก็แบบเฮ้ยหรือว่าจะเป็นเพราะสบู่เบนเนทวะอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เห็นได้ชัดเจนก็คือสิวที่หลังของกวางนี่นะคะ มันหายไปเนาะแล้วก็ไม่ทิ้งรอยอะไรเอาไว้ใด ๆ เลยเนาะแต่ทีเนี้ยสบู่เบนเนทตัวสบู่ Whitening Bennett Extra White ผิวดูใสเนียนนุ่ม อันนี้ก็จะมีพวกเมล็ดองุ่นทับทิมแล้วก็อัลฟาอาร์บูตินนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวสีม่วง สีม่วงนี้กวางยังไม่เคยใช้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะมาลองใช้กันอ่าก็คือจะทดสอบไปเจ็ดวันเนาะซึ่งเดี๋ยวกวางจะแบ่งครึ่งละกันเนาะเพราะว่าสบู่เบนเนทที่กวางเคยใช้สูตรสีส้มนี้นะคะ คือเขาอะ ละลายน้ำได้ง่ายมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหลังจากที่เราใช้แล้วเราก็ควรที่จะรีบบำรุงผิวด้วยมอยเจอไรเซอร์หรือรีบทาครีมทันทีเนาะเพราะว่ากวางรู้สึกว่าหลังจากที่ใช้แล้วอ่ะมันรู้สึกแบบว่าผิวมันดูแบบตึงๆแห้งๆไปหน่อยเนาะแล้วก็แนะนำเลยนะพวกสบู่เบนเนทอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าในช่วงฤดูหนาวอ่ะคือถ้าใครใช้แล้วโอเคก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสำหรับกวางกวางใช้แล้วอ่ะหน้าลอกทุกคนหน้าลอกมากๆเลยเออนั่นแหละคือเหมือนเขาแบบว่าแบบ คือมันทำความสะอาดผิวจริงๆมันมันได้ผลจริงๆแต่ว่าหลังจากที่เราใช้มันผิวมันรู้สึกว่ามันแห้งนะคะก็ควรที่จะบำรุงด้วยมอยเจอไรเซอร์เนาะอันนี้ก็จะแบ่งครึ่งเหมือนกันแบ่งครึ่งแล้วก็มาลองใช้กันว่าเจ็ดวันจะเป็นยังไงนะคะซึ่งอ่ะ งั้นเดี๋ยวเป็นสบู่เบนเนทสีส้มนี่กวางจะ ทาแขนกวางจะอ่าฟอกในแขนข้างซ้ายแล้วกันนะคะ ก็คือแบบข้างซ้ายที่ไม่มีอะไรเนาะส่วนสีม่วง อันนี้กวางก็จะเอาไว้ทาแขนข้างขวาก็แขนข้างที่มีกำไลละกันเนาะสีม่วงจะขวานะคะ แล้วก็สีส้มจะเป็นสูตรข้างซ้ายแล้วเดี๋ยวเจ็ดวันเรามาดูกันนะคะว่าสีผิวข้างไหนมันจะ ขาวกว่ากัน อันนี้ก็ นี่เลยจ้ะสีผิวแบบนี้เลยจ้ะนี่ ค่ะวันนี้ก็ครบเจ็ดวันแล้วนะคะ ที่กวางลองใช้สบู่เบนเนทมาทั้งสองสูตรเลยนะคะ ก็คือสูตรสีม่วงแล้วก็สูตรสีส้มนี้นะคะ ซึ่งก็จะบอกว่า ในความรู้สึกส่วนตัวนะกวางก็คิดว่ามันก็ไม่มีสูตรไหนที่แบบว่าขาวขึ้นคือมันขาวขึ้นเหมือนกันทั้งสองสูตรเลย แต่ว่าโดโดยส่วนตัวนะกวางก็จะชอบสูตรสีส้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสูตรสีส้มนี้รู้สึกว่ามันระเบิดขี้ไคลได้ดีมากๆเลยทุกคนก็คือพอเราใช้มาเป็นเวลาสามวันแล้วนะคะอ่าแล้วก็ไอฟองน้ำหรือพวกใยบวบขัดผิวอะไรพวกนี้เนาะชุบน้ำมันมาแล้วก็มาขัดผิวเนี่ยรู้สึกว่าสีเนี้ยขี้ไคลมันออกได้ดีมากๆเลยนะทุกคนแต่ตัวสีม่วงนี้ก็ออกเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ออกนะออกเหมือนกันแต่ว่าตัวสีส้มเนี่ยขี้ไคลมันจะขัดออกง่ายกว่าเนาะแต่โดยส่วนตัวที่กวางทำรีวิวมาแล้วเนี่ยนะคะทุกคนเอารูปจากอาอาทิตย์ก่อนมาเปรียบเทียบกับวันนี้เนาะล่าสุดก็คือครบเจ็ดวันแล้วเนี่ยกวางรู้สึกว่าทั้งสองข้างเนี่ยคือแบบ ดูสิ ข้างนี้ข้างนี้ก็คือจะเป็นสบู่เบนเนทสีม่วงแล้วก็ข้างนี้ก็คือจะเป็นสบู่เบนเนทสี ส้มนะทุกคนทุกคนคิดว่าข้างไหนมัน มันขาวกว่ากัน แต่โดยส่วนตัวนะกวางก็รู้สึกว่า มันสีเท่าๆกันอะทุกคนเออมันไม่มีสีไหนที่แบบขาวโดดขึ้นมาเลยอะไรอย่างนี้เนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ใครที่อยากลองใช้นะคะก็คือสามารถไปหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็เอามาลองใช้ดูชอบสูตรไหนไม่ชอบสูตรไหนก็ลองปรับดูค่ะแต่ว่ากวางอยากจะบอกว่าหลังจากที่ใช้แล้วนะคะก็คือให้เราเนี่ยรีบลงมอยเจอไรเซอร์หรือว่าบอดี้โลชั่นลงไปนะคะเพราะว่าผิวเนี่ยมันมีความแห้งมากๆเลยเนาะหลังจากที่ใช้ สบู่เบนเนททั้งสองตัวเลยนะคะแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับ สภาพผิวของแต่ละบุคคลนะคะส่วน อี พี ต่อไปกวางจะลองใช้ผสมกับน้ำเกลือหรือเปล่านี่กวางก็กำลังคิดอยู่นะว่าแบบเออจะลองทำดูดีไหมแต่ว่าถ้าทำก็เดี๋ยวมาเจอกัน อี พี หน้าละกันค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กวางด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กวางทำคลิปวิดีโอต่อๆไปค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ